ดังอยู่ข้างหลังอสม อาถุงให้สาว
คือช่วงแรกนะครับกับสาวด้านหน้าเวทีนะครับ
100 เอา เจิมหน้าผากมาสว่างสวัย เปิดด้วยหน้าทอง เพียง ขอให้รวยขอให้รวย เอาขาย100 ต้องการนมัสการหลวงพ่ออที่ตา นายตำรวจ ใครต้องการ เรียนหลวงพ่ออติดต่อมาบ้างได้เลยได้มาไม่แดงเรียนลอยนายตำรวจเขาก็เปลี่ยนได้นะ ขอบคุณเพราะว่า จะทำบุญสักร้อยเอาหลวงพ่อออกมาเรียนแล้วก็หันมาเลยเอาสาธุสาธุเอาครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ ของแก๊งกระจายลูกหลาน ที่มาทำหน้าที่ดูแล เอาดูมาทำงานขยะ โชคดี ทำให้ดี รักษาให้ดี เอางานนี้ดี ใครยังไม่ได้ปิดทองกองแก๊สสีแดงเอามาปิดทองกองที่ลำโพงครับ เอา100ถูกให้อีก100 เรียนติดองค์นางสาวน้ำให้สวยแดงแดง เอาแดงแดงเอา หลวงพ่ออ๋อได้มาอยู่ด้วยได้แดงออกบ้าง เอาไปเลย เท่าไหร่แดงมาเลย เอาครับ ท่านที่เดินไปเดินมาไปปิดของกันหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ปิดของมาปิดของมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ มาป่าลอยฟ้าอยู่ด้านจ้าครับเดินไปเดินมาครับ มีสาม สอง หลวงพ่อแดงหลวงพ่อหลวงเอามา วางแล้ววางแล้วตอน นี้วางนี้มามีใครมาเบียดไหม มีใครมาเบียดมีใครมา
สนใจต่องานการแสดงของผู้ดากองเชียร์ระวงแจ๊สมินแบนที่เบอร์โทร
ขอบคุณ สองล้อนะ
0819481157 บริหารงานโดยบอสบินบริการทุกระดับประทับใจ
เอาหนูเหรียญดอกไม้ถูกเทียน ผูเงินผูทองปักไว้ตรงนั้นแหละคุณลูกจ๋า จะเปลี่ยนผูพ่อผูแม่ มีกัน อีกต้นหนึ่งลูก ไม่มีก็ไม่เป็นไรปักไว้ตรงนั้นแหละเอา ไม่มีก็ไม่เป็นไรมีน้อยทำน้อยลูก
รำถวายครูบาอาจารย์ครับในจังหวะแรกในจังหวะตะลุงครับ
ลุงไม่บังคับ
กับผลงานเพลง
หลวงพ่ออ่อนใจ
เทพีบ้านไพรครับ
บาปเอ้ยทุกคนทุกท่านขอให้ได้ทำบุญด้วยกันเพราะว่าที่นี่สุขสุขใจ นะเอาแวะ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 มา เวลายังมีเวลาไม่ว่าจะเป็น คนที่หลังหัวล้าน ก่อนหลานยังเปิดก่อนหลานยังเปิด
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา
หา ไปของ บ้าน
ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าลืมบ้านเรา
หัวล้านอยู่ด้าน
อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า
เจ้าเวียนเจ้าเป็นสถาน
บอกก่อนจะสามก่อนที่เจ้า
ด้านล่างตรงนั้นสวยงามมากเลยครับ
จะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีห้องแอร์
ต้องขอบคุณคุณ
มีพ่อมีแม่
บริจาค ที่
พ่อและแม่ได้คอยห่วงใย
หลวงพ่อ ทำสถานที่วันแปลง
เจอแต่คนอักเรียมน้ำมนต์จะร้องไห้
สองภาพสวยงามมากเลย
กลับมาเถิดสามวัยขอดวงใจจะเสียน้ำตา
เขาล้าง
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุง
หมด
มาลองแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ
ของแก้ว ว่าของใคร
หนุ่มหน้า
เอาลอยเอาใครจะถือข้าวหลามไม่ไหวนะเพราะข้าวหลามหมดรู้จะไปเอาที่หลังเลยนะ
ใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาทำไม คนจนจนแต่จิตใจไม่ให้เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไร
เอาแวะแวะแวะมา
เหนื่อยก็พักอยากก็พักไม่ต้องแข่งใครอยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่
อ้าวของมีเหรียญ นะ กำลังว่า หลวงพ่ออ่อนนั้น บอกว่าโยม ถ้าเงินไม่พอมีน้อยเอา เปลี่ยนดอกไม้ถูกเทียน
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุง
ของหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อ่แดงหลวงพ่อหวนหนอ
มาลองแต่พี บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ
ตรง
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า
เปลี่ยนดอกไม้ถูกเทียนก็
กลับมาเถิดการดาเสียเวลาทำไม
ของปริศนา เอาหลวงพ่อทองไว้
แต่จริงใจไม่ให้เห็น
ถ้ามีเมต
โอ้แม่เหลือเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไร
มา ถ้าใครไม่เจอคนมีตังแบ่งพันและ 500 ขอทำ
เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งไรอยู่อย่างสบายใจเท่ากับเมื่อไรสมัยก่อนแต่
เท่าไหร่ เอา20 ผู้เสียฟันมากเมตตามหานิยม เมตตามหานิยม ดีมากเลยท่านนางพญา ความตั้งแต่ความธิดาจนโก
ไปต่อครับผมกับเพลงที่สองนะครับในจังหวะสามชาเป็นผลการรำบูชาครู
เอาใครที่ยังไม่ได้เหรียญก็ออกมาหมด เลยนะเดี๋ยวเขาหมดเดี๋ยวหมด
กับผลงานเพลงคอยน้อง 12 เดือนครับ
เหรียญต้องเก็บและของแล้วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดพวกนี้ โอ้มาเลยลูกมาเดินมาค่อยๆยางตา
ชาชา
เดินเรียบร้อยเรียบร้อย
แต่ปีใหม่เดือนมกราไม่คอยควันตาไม่กลับมาบ้านเรา
เอาถูกข้าวไป
กุมภา
ดู
ไม่เคยได้ข่าวโอ้ยนี้
คนนี้คนที่ไหน
น้องไป บางกอก
คนนี้
น้องเคยบอก
มาจากเชียงนะ
กับพี่
เอาลงไปเอาไปเลยลูก
ว่าสิ้นปีนี้
เก็บไปเรียนเลยเรียนพ่อขอห้อยขอไปไหนมาไหน
คนดีจะกลับเดือน มี นา
ไปลอย คุณกันไปตอน ความ
นั่งกอดเขาคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์
เอาครับเรียก ยาว
จวนจนทั้งวัน
แต่ตัวก็ไม่รู้จะเป๋าไม่รู้
สงกรานต์เดือน เมษา
ไม่รู้ข้างหน้าเราก็ได้เหมือนกัน
หัวใจ พี่ยังห่วงคอยจนรวงพฤษภา ทิ้งให้ลมบ้านนา
จับผักปูเลยวันนี้
คอยหามิถุนาก็หา เลยไป
พอลำวง ใจ
อย่างนั้นเป็นฝนปล่อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้า พรรษา น้องคง ลืมสิ้น หรือไม่บิน กลิ่นน้ำไปลงอยู่เมืองมา สิงหาถึงกันยา ไม่มีหนุ่ม
ประกาศวัตถุ ใครมีหางบัตร เอาไปแล้วแต่กล้องกองกลาง เดี๋ยวเราจะตรวจหางบัตรของท่าน
สิ้นเดือนเก้าก็เดือนตุลาอย่าพฤศจิการอมาแรมปี
เพื่อจะได้หางบัตร ไปรับรางวัลจะ
วันเพ็ญ ไม่มี
ครับผม
น้องพี่มารวม
ตรง
ล อยกระทง พี่ยัง
ให้
รักมันจนทานว่าขาด
หาฟังกัน ทุกคนทุกท่าน
น้ำลง น้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่กลับคืน
เอาสองคนพี่น้อง
มา เรา
ขอให้โชคดีนะลูก แม่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาดูแลเป็นการโต๊ะเลย แล้วก็เครื่องเสียง ของผู้ใหญ่ดังสนั่นวัน
นะครับที่จบไปเมื่อสักครู่นะฮะเป็นภาพบรรยากาศความสวยงามของการเปิดวงและก็บูชาครูของพวกเรากองเชียร์รำวงแจ๊สมินแบนด์พร้อมทีมงานรำสาวสวยทั้ง 4 คณะ 4เวทีในค่ำคืนนี้
ช่วยให้ ผู้ใหญ่เกษมจำเนียนใจ สองผู้ใหญ่สองพี่น้อง ทำให้
ร่วมกับทีมงานของ
บรรยากาศ
พี่ตีหัวโรงด้วยนะฮะเวทีไฟประดับ
ถือว่าสว่างสวัยสวยงามมากเลยครับ
ในบนฟอร์ตรงนี้นะครับผมพร้อมเครื่องเสียง คุณภาพจากพัชระอินเตอร์ด้วย
นั่นก็
นะกราบสวัสดีไปยังบรรดามิตรรักนักรำนะฮะทุกท่านทุกทีมงานกันด้วยนะฮะเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับผมสามารถสำรองจองที่นั่งกันก่อนได้เลย
ไม่ใช่
ครับ
ด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะมีเก้าอี้ให้เช่าบริการเพียงตัวละ 20 บาทเท่านั้นเช่ามาได้เงินสุขกายสบายใจกันซะก่อนแล้วค่อย
20 บาทเท่านั้นเอง
ลุกขึ้นมานะฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยค่ำคืนนี้มีช้อยให้เลือก3อย่างนะครับผมคือรอบของบัตรธรรมดาใบละ20 บาท3ใบ50 บาทแล้วก็บัตรเหมา100 บาท
ที่ดาจำแหล
นะครับผมเป็นรอบของบัตรเหมา100 บาทดักหางบัตรสามารถลุ้นรางวัลได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวจะมีการจับแจกในค่ำคืนนี้เพราะว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายกันแล้ว
เตรียมดอกไม้กันทั้งชุดหนึ่ง
นะฮะแล้วก็ บัตรบุฟเฟ่นะฮะท่านละ 100 บาทเต้นได้ตลอดคืนเลยทุกรอบเลย
เมื่อปีทอง หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อแดงพ่อถวน
นะฮะ
แล้วก็ถวายสังฆทานให้กับสุ
ต้องขอบพระคุณนะฮะหนังตะลุงกอกล้วยด้วยนะครับผมทีวี
หลวงตา
เบาเสียงให้พวกเรานะเพราะว่าค่ำคืนนี้มีมหรสพมากมายเลย
ขอ ครับ หลวงพี่หลวงตาก็ขอให้หน่อยเลยไทยงาม
เสียงอาจจะไปรบกวนกันนะครับผมก็ถือว่ามาทำบุญมาร่วมสนุกด้วยกันต้องขอบพระคุณหนังตะลุงกอกล้วยด้วย
ครับ เมื่อไทยงามมานี่ครับ
นะฮะที่เบาเสียงด้านหลังให้พวกเรา
จะมีสอง
นะครับเดี๋ยว
ลาน
ค่ำคืนนี้นะฮะกฎกติกาการได้รำเช่นเคยเลยมี2ข้อนะครับผมซึ่งเป็นกฎเหล็กของพวกเราข้อแรกก็คือห้ามนำเครื่องดื่มที่มีสุรา
ของพระประจำวันเกิดของเราจันทคารอาทิตย์
ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ยาสูบต่างๆขึ้นมาดื่ม หรือขึ้นมาสูบบนเวทีเพราะเป็นการรบกวนเพื่อนร่วมฟอร์ด้วยกลิ่นต่างๆในการกระทบกระทั่งนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอยากดื่มอยากสูบก็
เสาร์อาทิตย์พอดี เชิญมาพัก ใจหมดเลย ท้าวเวสสุวรรณชาติ
ทำด้านล่างกันซะก่อนค่อยลุกขึ้นมาร่วมสนุกกันด้านบน
เอาเทียนไฟ
ข้อที่2 นะครับผมขึ้นมารำกับน้องๆด้วยความสุภาพเรียบร้อยไม่ทะลึ่งไม่ลวนลามกับน้องๆต้องขอความร่วมมือ
ร้อยเทียน ประจำวันเกิดของเรา เอา
ทุกท่านทุกทีมงานกันด้วยนะจ๊ะ
แรงใจ
เดี๋ยวรอบนี้แล้วกันนะฮะเปิดเป็นรอบหวานๆและขึ้นมาเต้นฟรีรำฟรีกันซะก่อนนะครับผมรอบนี้ตั้งต้นในจังหวะรำวงในผลงานเพลงสวยกว่าเมื่อวานอยากสนุกกับเชิญทุกคนทุกท่าน
ท่านที่เดินไปเดินมา คืนสุดท้าย ยังไม่ได้ปีทอง
ทุกทีมงานครับ
คืนสุดท้ายยังไม่ได้รวมสร้างโบสถ์กันหลวงพ่อให้หลวงพ่อ
สวัสดีเป็นทางการนะครับผมกับเราซัสปินแบนด์นะครับ
เข้ามาแหวกแหวกแหวกมาเลยจ้าครับ
และในช่วงแรกช่วงนี้นะครับเปิดฟลอร์รอบหวานก่อนเลยนะจ๊
ก็มากันพัก แต่ท่าน
เรียนเชิญเลยจ้า
เอามาก็ยังอร่อย ครับ แล้วก็ท่าน
และช่วงรำวงเพชร
ของ
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ตรงกลาง
พ่อจ๋าแม่จ๋าแจ๊สมินทำการแสดงแล้วจ้า
เอาทำบุญด้วยกันดู ทำบุญสัก20ลูก ดู ทำบุญให้ลูกสัก20ลูก
ก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เอาใครได้100เอาเหรียญหลวงพ่อไปหนึ่งองค์
ดูไปอีกในตาและท้องฟ้ามันกันแล้วพอ ไปได้เห็นใครจะยอม
มา เอาไประวังตีนกา
เดินตามตกทองลองแล้วมัวแต่มองของในโลกา
อย่าไปมองใครนะหากไปตีองค์
โอ้ยชอ ยอมลงมาทองหลวงพ่อในมาสวยขา
หลวงพ่อนี่หมา แก้บุญ
บาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
บุญล่างแก้จนแต่ก็ ทุกคนล่าง
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ของหลวงพ่อหลวงพ่อ เอาป๋าป๋า พาของแท้ ไอ้เพื่อน
ใช่
ทำบุญยัง ทำแล้ว เอาไว้นี่ไป แจกให้สองคนสองคน
มามันยังไงก็มาเหมือนทองแล้วก็หุ้มมาห่อ
ไอ้เพื่อน
อย่างนี้แล้วต้องมีแควนหลอกเมียละตังแล้วต้องมาอุ่นไม่พอแล้วนักร้องไห้โอ้ยชอ เดียวรักสาวครั้งเดียวแล้วก็มันก็เดียวขาดไปสวย
เอาไป ป๋า
บาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แหวกแหวก เวลากัน กอง กองไป
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ทานเอารับตังไป ทำบุญด้วย ดู เท่าไหร่ลูก เอา
ดูไม่อิ่มในตา ท้องฟ้าพระจันทร์ละพอ ไม่ได้เห็นใครจอ เดินทางตกทองลองแล้วมัวแต่มองของในโลกาโอ้ยชอ ยอมลงน้ำทองหลวงพ่อในมาสวย บาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวา
ดูตรงคนที่ต่อมาทางนี้มา มาเลยมา
น ใช่
มาทำบุญยายกันมานั่งนี่นะ
ยาก
จะลืมไปว่าเพราะเราจะเอา ลงไป
มันยังไงกันมาเหมือนทองแล้วก็หุ้มมาห่อ
ยังมีเวลา
อย่างนี้แล้วต้องมีแฟนละ
ครับ ร้านค้าร้านขายอาหารบางทีว่างๆเดี๋ยวผมจะมาประชาสัมพันธ์
เมียละทำมันละต้องมา คนไม่พอแล้วนั่งร้องไห้โอ้ยชอ เดียวรักษาครั้งเดียวแล้วมันก็เดียวขาดไป
ให้ท่านได้ ถูกทราบ
สวยขาดบาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
หมามีลายหมาสัก นะ
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
มาทำบุญกัน
คนอะไรสวยอยู่2 วันเองฮะ ใช่
หาลูกค้าเจอไหม รองเท้าหาว
อ้าวไปกันต่อปะ
ถ้ารองเท้า
หน้าทองแล้ว
มาทำบุญสักที มาดูมา ทำบุญกับปลาลอยฟ้ากลางโบสถ์กันสัก20มา
นะโม นะโมพุทธายะ ขอพรจากพระมาลงหน้า ทอง
เอาดู
สาวเห็น
เอาจะล้อ
และจะเต้น
เอาเดินให้ดีสายก็ทำบุญ
ตึงตัง เห็นหน้าเรารำยืนตะลึงแลจ้อง
หลวงพ่อมาก
ถูกใจ
เอาครับ
ไฟปอ
เอาลูกดูลูก
ง
ถูกใจ
มา
ไฟปอง
ถ้าแฟนไม่คล่องต้องลองสักที ตัวนะฉันให้ว่าเมตตา
ตรงนี้ที่อะไรพ่อ จะไปดูเรื่องหลังพระเจ้านะ
โมกรุณา พุทธาปราณี
โลก
ตัวยะให้เอ็นดูเรานั้นดวงจิตผูกพัน ไม่นายไม่หนีเขียนใส่ฝ่ามือแล้วเป่าลงสามที
เขียนใส่ฝ่ามือแล้วเป่าลงสามที
แล้ววางลงที่ห่างคิ้วคงคา
ขอบคุณน้องปี
นะโม นะโมพุทธายะ
ถูกนามสกุลปีสม
ขมนจากพระมาลงหน้าปัทมัง
เป็นคนได้ลอยขึ้น ก็ คนลูกเคยรู้
สาวเพยย่องเข้าไปให้ไกล
ขอให้บุญทำความดีไป
แล้วแกรอกใจมือไวๆดูมัน
เราจะได้หาเรื่องเอา ทำบุญเลย ครับ
เอื้อมมือ
น้องปีม
รูปลา
นามสกุล
เอื้อมมือ
สม นอน
รูปลา
ห้องน้ำ
เที่ยวทางงานส่งตาหวานหวา
เอามาให้ ทุกคนนะประชาสัมพันธ์เพื่อจะให้ทุกคนทุกท่าน
น ใครคิดใส่นะหน้า ทองใครจะทดลอง
ได้รู้เขาทำบุญพระบาลอยฟ้ากลางโบสถ์ไปเลย
ต้องมองเหตุกา รณ์
คุณเป็นคนรักทุกคนทุกคนรัก
แม้ลองสาวยังทำหน้า ความ
พระตังขายว่ามีทุกคนสบาย
อยู่โรงทำตัวดูมีในความจะไม่ตึงพอคงถึงพระ
เดี๋ยวแม่ตึงนะก็คงถึงครา
ตัวข้ากำบังสว่าไม่เตือ
เทศบาลขยะ
น
ท่านนายกอนุรักษ์ของสมุนไพร นะ ท่านนายก
ใครคิดใส่นะหน้า
อนุรักษ์ของสมุน บาขยะ
ทองใครก็ทดลอง
ขอบคุณมากที่หลายนะ
ต้องมองเหตุการณ์ แม่หลอกสาวยังทำหน้าคำจะอยู่โรงทำตัวดูมี
บางยางเทศบาลบางยาง ของพระอา เต้ นาที่ผม
และความจะไม่ตึงก็คงถึงพรา
เอามาทางนี้นี่ก็ เงินแท้ทองแท
เดี๋ยวแม่ ตึง้ ก็คงถึงครา
เหรียญหลวงพ่อทองแท้นะจ๊ะเอาเข้าไปลูก
หัวทำกำบานสว่า ไม่เตือน
จะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรือจะเป็นล็อกเก็ต ถ้าใครได้ไป
ไปกันต่อเลยจ้าชื่อว่าแซมบ้ากันครับมาลัยน้ำใจ
ไม่ได้ถึงจะลบ ทางหลวงพ่อ
เยอะ
ผมเป็นแต่ผมภาวนาจิตไม่ได้กวน กัน ที่ว่าจะให้ ทุกคนทุกท่าน
ใส่เอวหน่อยจ้ะ
ได้เห็นได้ดู เมื่อจะเปลี่ยนโลกยึดรูปเหมือนกัน ก็ทำให้ทุกคนติดเนื้อต้องตัวไป จะไป รถยนต์รถข้างโดยสารก็ปลอดภัยกันเมื่อไหร่ก็โชคดี ปีหน้า
มาสีมาเป็นแฟนพี่จะนั่งมา
มาหาที่เมืองนี้มาเลย
เร็วๆไวๆเรามาละกันใหม่อย่าเพิ่งหาหัวใจชายว่าเพราะเจอชามาดับตีรังกา
หลวงพ่อออก หลวงพ่อหวน หลวงพ่อ
มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา
หวนหลวงพ่อหนึ่ง เอาไขล่างยังไม่ได้มา
มาลัยลอยวนเคยของจนลงคอชายมาลัยน้ำใจของแฟนเคยให้ลนลามเรารักกันจริงจะชอบจะทิ้งโลกก็ตามอย่าเพิ่งใจดำจนเธอประจำเธอว่านะ
ของ ที่ปูนถึงร้านค้า ร้านค้าร้านขายจะเป็นไป ตามกระแส ลุงศรีอยุธยาของบ้านคลองสอง
มันใกล้เรือเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวนเคยชมเชิญชวนไม่นามมาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนแล้วเวลาคนอื่นทำไมกัน
เมืองมหาขอนวันนี้ท่านเจ้านาย เมืองมหาขอน
นาวาสวรรค์อารับรางวัลแล้วก็เหลือได้
ขึ้นไป ที่สามสาม
ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนชื่อชายเดี๋ยวนี้เป็นไม้เพราะแฟนมาได้มาแน่
สอง
ด้านจะดีไม่ต้องทาสีโก้คงแดง
ของ มาสม
ถ้าตัวไม่แพ้ก็ไม่เคยแข่งราคา
ขาย บุญย่าง
เมียพี่มีชู้
เจ้าแก้ว
วงการข่าวลูกการดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อย
ทำแป้ง คุณที่บนเพชร
พอร้องเพลงเพลินผู้รักเลยเฮินลมลอยพี่จำน้ำพลอยสงสารพี่หน่อยน้องมาเรือ
แล้วก็ ตา พิยาน้อย ตา พุ่มบริบูรณ์ ทุกทางการโยกการยากปืนไทยนะลูกคุณได้ พันจะเผาถูกมอบที่รอย เอาโหธนาบรรดาสัมพันธ์ความอกความใจ ปีนาต้องมากันอีกนะ ปีนาต้องมากันอีก
มาสีมาเป็นแฟนพี่แต่ละมา
จะได้ร้านค้าร้านขาย
เร็วเร็วไวไวแล้วมารักกันใหม่อย่าเพิ่งหาหัวใจชายว่าหัวใจละชายมาดับตีรังกา
ร้องเรียน หาตั้งแต่อะไร การงาน
มาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา
ของคุณ เอาตังไทย
คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
ตังไทยยังตั้งอยู่นะ
ลืมแล้วหรือไรหรือมีร้านใหม่เดียวนี้
ตังไทยยังตั้งอยู่นะ
รักเธอที่รักอย่าเพิ่งรีบหักไมตรีลองมารักอีกทีคืนนี้พี่ดีไม่แหกตา
ขอบคุณน้องต่อก ที่ให้ความสำคัญของคุณแม่ครัว
เป็นไม้เวลาเวลาขอฝากผู้ขาประจำส่วนทุกรักตามไม่มีแฟนทำนอนเพลอให้รักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอถ้าซื้อจนเจอ
ตั้งแต่หมด ตู้หก น้อยคุณมีค่าแม่ยาแม่โอย ตู้หกเอาครับ สามสามสาม
แห่เจ้า
ไม่
ชา
ไม่เขาบอกเที่ยวหนเอาตู้มาตู้มาตู้มา
ขอบคุณแฟนๆที่ยังไงนั้นและแฟนพี่กันเพื่อความเต็มใจสงสารเขาไม่เอาบุญ
32 ทางพระคุณจากโรงเรียนนั้น
มาทุกที่มาท่าสงสารพี่นาจะขอบคุณให้รักการุณได้ขาดทุนเรื่องสี่กา
เอาผมตั้งที่ฟังตังแล้ว เอาโหทาสาธุขอบคุณนะ
เอามาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาด
ไม่ถูกแล้วก็อยู่
ยิ่งได้ใจบุญแล้วช่วยทำให้อุ่นหัวใจ
เอาทำบุญก่อนทำบุญ
น่าชื่อตาบ้างหากว่าสงส พี่ชายหากผู้ใดผู้ใดจะรีบมาใจและมาเยอะดัง
ไอ้แม่
สามชาติตัวเรื่องช่วงนี้แล้วกันนะกับห้าหกสาวเด้อ
ไอ้ที่ข้างหลังจาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามชาติต่อเด้อ
ขอบคุณขอบใจนะต่อ
ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งต้องมาร้องไห้ ยามเย็นๆฉันต้องได้เล่นกับควาย
เย็นฉันต้องเดินเล่นกับควาย
หาคู่ไม่ได้ปลอบใจตัวเอง ถ้าคู่หัวใจเอาวอนรอหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนมาพี่วังเวียใครเอ็นดูหรือว่าอุ้มสู้อยากเล่น
ดูเรื่องว่าผมอยากเล่น
หัวใจนั้นเองอยากได้คู่ มา เอ้ยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจไม่รอ รอจากสาวเกลี้ยกล่อม
จากสาวเพียงพอ
เห็นใจแล้วก็จะให้รอมาถึงไหน รอใครอยู่นุ่มลูกทุ่งสังคนเอาไว้เป็นเพื่อนรามนไม่อยากตุ้มใจส่งเอ็นดูหรือว่าสู้เอาไว้
เอ็นดูหรือว่าโชว์เอาไว้
นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่ นอน เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าสายว่าจ้า ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งต้องมาร้องไห้ ยามเย็นๆฉันต้องเดินเล่นกับควาย
เย็นฉันต้องเดินเล่นกับควาย
หาคู่ไม่ได้ปลอบใจตัวเองขาดคู่หัวใจเอาร้อนร้อนหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนก็พี่วังวีใครเอ็นดูหรือว่าอุ้มสู้อยากเล่น
เอ็นดูหรือว่าโชว์อยากเล่น
หัวใจผมเองอยากได้คู่ มา เอ้ยเอ้ยรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจไม่รอ จากสาวเพียงรอ
สาวเพียงรอ
เห็นใจแล้วก็จะให้รอถึงไหน โรคระยุนนุ่มลูกทุ่งสังคนเอาไว้เป็นเพื่อนรามนเล่ายามตุ้มใจ รนนึกว่าสร้างบุญเอาไว้ หรือว่าสร้างบุญเอาไว้นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่ นอน อย่ามา สามชาต่อเลยชาแทงเขาตายแทงเขาตาย
แต่ลังเศษไกลจนติดบางไปอินละพหลโยธินไม่ของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานสลักดานแพงลอยและปากเม็ดจมูกหน่อยไม่น่าร้อยพวงมาลัยสะพานลังสิตและเชื่อมติดใต้เหนือมีควายเที่ยวระวังตั้งแต่เหนือจดใต้
วันนี้ของคน ต้องมา
วันเสาร์วันอาทิตย์แขวนเขาตุ้งมากมายแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง
อาคุณกองน้ำ เอามา ทำบุญฝากไป กันก่อนที่จะไปปิดทองกองใหญ่ใจนะครับ
ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวมีตั้งแม่สาวและหน้าขาวผิวผ่อง
อย่างนะลูกนะ
และปัดหน้าทางกำเสียแรงและนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง และความแตงแดงแดงเป็นแผ่นและมันหนึ่งเชิญเวนให้ชิมลิ้มลอง รอยยิ้มมันน้ำพึ่งหยดและผมไม่ใช่ไว้พดต้องจอดแล้วรถโลกมามองแตงเล็กแตงใหญ่ระหว่างขายเป็นตังเจ้าของต้อนรับด้วยรอยยิ้มย้อมถ้าเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแต่กินแต่อยากจะเจอเจ้าขอ
เมื่อกี้ดูวันนี้วัน วัน
งแค่ถามมันความในว่าแต่น้องสองใบน้องจะขายไม่น้อง
นะ ไม่ว่าจะเป็นการด้านศาสนา
มันคุยอยู่กับแม่ค้านั่นเจ้าของแตงมาแล้วตั้งทางคอยจ้อง
จะอยู่ไหนจะเป็นทำ วันนี้คนใหญ่ก็เลยแต่
พูดจาไว้ทางลูกผม
ชาวบ้านกันไปหมด
ด้วยมือพอง มันคงมาทองแม่ค้าแถวนี้นะคงจะมีเจ้าของลาก่อนนะน้องเจ้าแม่แตงเท้าได้ตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมาไม่เคยมองมาแม่ค้าคนไหนพอเมื่อรอยยิ้มมองไปอิ่มหัวใจล้วนแต่แตงเท้าตายแล้วของเธอมี
วันดีที่คุณ นะ คุณแม่พาก๋วยเตี๋ยวให้คุณสามี ลูก กับคุณลูกสาวมาทำบุญ100ใส่เป่าใส่เป่าให้แม่
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวลงไปพักผ่อนหน้าๆกันสักก่อนสักกันนะฮะ ดื่มน้ำดื่มท่าค่อยลุกขึ้นมาร่วมสนุกกันในรอบต่อไปด้วยนะฮะสามารถลงไปซื้อบัตรซื้อตั๋วรอไว้ก่อนได้เลยทั้งรอบของบัตรธรรมดาแล้วก็รอบของบัตรเหมาแล้วก็รอบบัตรบุฟเฟ่ด้วยนะฮะราคาก็ได้แจ้งให้ทราบกันไปแล้วนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับผมค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในปีหน้านะครับผมกับงานประจำปีวัดห้วยขวางจริงในปี 69 ในวันที่ 24 ถึง 29 พฤศจิกายนนะ 69 นะครับผมมีรำวง วัวลานกีฬา การแสดงนักเรียนนะฮะแล้วก็การแสดงของชาวบ้านในวันที่ 24 เป็นวันลอยกระทงนะครับผมแล้วก็วันที่ 26 นะฮะงดรำวงนะฮะมีวงฮอลิเดย์แล้วก็มีศิลปินนะฮะน้องต้นข้าวสุปรียาด้วยก็สามารถแวะเวียนมาร่วมทำ